สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้เนื้อเข้ามาใหม่ๆ นี่ครับ ซี้นสะโพกโบกดากครับ ก้อนใหญ่ๆ เลยท่านผู้ชม ดูนะครับ แดงองตงดีๆ ครับ อย่างงามเลยนี่ครับ สวยๆ เลยครับ แก่นๆ เลยแหละครับนี่ สดแฮงครับ ใหม่ๆ เลยครับ ล้มปุ๊บปาดปั๊บมาเลยครับนี่ อันนี้เป็นเนื้อสำหรับขายภาคค่ำนะครับเนาะ อันนี้เป็นน่องลายขาหน้าครับผม สังเกตเลยลายสิหลายๆ ครับ อยู่ร้านบ่ใส่เลยขาหลังมันสิเป็นอันโตใหญ่ แล้วลายมันน้อย ไอ้พวกนี้ลายมันจะหลาย นี่ครับ นี่ครับ ตับ ท่านผู้ชม ตับ ตับหย่อนได้นี่ครับเด้อ ผู้ใดมักก้อยตับจุตับ มาเลยครับ ตับหย่อนมาใหม่ๆ สดๆ ครับ นี่เลือดยังซิบๆ อยู่เลยครับนี่ ดูนะ สดแท้แน่นอน ใสต้องอ่องเลยครับ นี่ครับ คันนา สีสดใส 30 กีบ ใสสดสดใส อันนี้เสือครับ เสือร้องไห้ นี่ครับ สดๆ เลย คันบ่สดนี่มันสิบ่ดึงๆ สิเด้อครับ บ่สิ มันสิด้านไปเลย ปาดออกมาแต่ส่วนที่มันมีบักพร้าวเลย อันนี้เป็นเนื้อสามชั้นนะครับเด้อ อยู่ร้านขายพวกต้มแซ่บต้มเปื่อยหยังครับ สิใส่เป็นเนื้อสามชั้นแบบเดียวกับที่อยู่นำก๋วยเตี๋ยวครับ เดี๋ยวเรามาต้มถิ่มไว้นะครับเนาะ นี่เลยสดๆ แบบนี้เลยครับ บ่ใส่เนื้อฟรีซเนื้อแข็งนะครับเนาะ คัดมาเลย ไม่ใช้เนื้อเศษด้วย เนื้อสามชั้นมันจะมีสามเลเยอร์นะครับ มันจะมีเอ็น เนื้อ แล้วก็มันครับ แซ่บ มา เฮามาผ่า ผ่าเสือครับ สาเหตุที่ต้องได้ผ่าเด้อครับเด้อ คันเฮาปาดออกจากข้างนี้มันสิได้บ่หล่อนครับ เฮาต้องเป็นต้องผ่าเพื่อสิแล่ออกข้างใน เนี่ยมันเป็นจั่งใดมาเบิ่งไปพร้อมๆ กันเลยครับ ที่จริงเสือตอนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม มันสิยาวพี้ละ มันสิยาวประมาณพี้ละ แล้วบัดทีนี้ แต่ว่ามันสิมีมันบักพร้าวอะครับ อยู่แค่ส่ำนี้แหละครับ อยู่ประมาณนี้แหละ ที่เหลือไปนั่นก็บ่แม่นแล้ว แต่ว่าฝั่งมันเหลวนี่สิมียาวตลอดเส้นอยู่ คนละฝั่งเนาะ เอา ลุ้นครับ <laughs> นี่ครับ ค่อยๆ ตีออกครับ พีออกครับ ตีออก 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 อื้อหือ เนี่ย เสือไห้ เสือฮ้องครับ บ่แม่นซี้นสองตอนนี่ เสือสองตอนครับ นี่เลย เดี๋ยวเฮาสิเลาะเอาแต่บักพร้าวครับ นี่แหละคือบักพร้าวนี่ครับ ฝั่งนี้มันสิเป็นแข็งๆ แก่นๆ นะครับ นี่กดบ่ลงเลย อันนี้เป็นมันเหลวนี่ นี่มันสิบุ๋มๆ นี่ครับ เนื้อมีอยู่ประมาณนี้ เฮาสิปาดเอาบักพร้าวมาจุเนาะ ก็บ่ถึงว่ากับเอาหล่อนซะทีเดียวนะครับนะ เพราะว่าอยู่ข้างในก็ยังส่วนที่เป็นบักพร้าวอยู่ นี่ครับ นี่ก็ยังเป็นบักพร้าวเด้อครับนี่ นี่ก็เป็นบักพร้าวครับ นี่จ่งติดไว้ นี่ย่างเสือก็สิ เวลาเฉือนก็สิเฉือนลายนี้เนาะ ก็สิได้ติดทั้งมันเหลว ทั้งเนื้อ ทั้งบักพร้าวมานำกัน ตอนนี้ก็คือกันครับ ปาดเอาเฉพาะมะพร้าว นี่ครับ เสือ มะพร้าวเสือครับ นี่ ปาดเอาส่ำนี้แหละครับ มาจุ หอมกลิ่นมันเนื้อครับ ทีเด็ดเลย สะโพกโบกดากครับ มา ปาด เบิ่งครับ มันเป็นเส้นๆ ใหญ่ๆ เลย ถืกฮอยถืกคมมีดนี่ มันสิเป็นใหญ่ๆ ใหญ่ๆ เลย ความสด มันเหนียว ติดมีดติดเขียง นี่ครับ ปาดเลย เหนียวติดมีดติดเขียงอีหลีครับนะ ตุยๆ เลย ซิดออกก็บ่อยากออกเลย สดแฮง สดแฮง ตุยเลย เนืดอย่างแรง เนี่ย ตับครับ สดๆ เอา จ่งไว้นำ 30 กีบ สีเขียวอมทุมดีดี ไว้ถ้าห่อ ห่อตับ คันแทนา บักไข่หลังครับ ไม่ต้องเยอะ เอาสองไข่พอ โรยหอมนำจักหน่อยครับท่านผู้ชม ประดับประดา พอเป็นสีสันสวยงาม มาลองลิ้มซิมรสกันเลยครับ อันนี้บ่ได้เฮ็ดเสิร์ฟสู่ลูกค้าเด้อครับเด้อ พุ้นลูกค้าเพิ่นกำลังกินอยู่ทางพุ้น ตอนนี้เราเสิร์ฟอาหารครบทุกโต๊ะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองซิมกันเบิ่ง ชึบ ขออนุญาตใส่ไม้ตะคีบนะครับเนาะ ต้วย โอ้ย อื้อหือ เด็ดสุด อันนี้แจ่วขมบีแท้ เพี้ยหัวพุงอีกต่างหากครับ มาลองบ๊วยตับครับ นี่ใส่กับ 30 กีบพันตับ ห่อผ้าอ้อม ต้วยลงไป อยู่ดีมีแฮงครับ อื้อหือ เดี๋ยวเพิ่นว่ากรอบนอก กรอบนอกนุ่มใน บักพร้าว บักพร้าว อื้อหือ กัดเข้าไปมันแตกเนี่ย หอมครับ คันแทนา ทีเด็ดเลย เนื้อหั่นมาตอนหนาๆ แต่ว่าฝอยๆ เลยครับ ใส่กันเลยกับบักไข่หลัง อื้อหือ ทีเด็ด ท่านผู้ชมสนใจอยากมาลองลิ้มชิมรส มารับประทานอาหารอยู่ร้านก็เรียนเชิญนะครับเด้อ อยู่บ้านหนองสองห้อง ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ โทร 062 334 7444 ครับ ปักหมุดมาในแมปได้เลย ซอยถี่คาเฟ่ครับผม จังหวัดอุดรธานี อื้อหือ เป็นเสือที่พลอยมากเลย พลอยแปลว่าเคี้ยวง่าย ว้า ทีเด็ด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงแฮงใจหน่อยนะครับเด้อ และอย่าลืมฝากกดติดตามให้นะครับ บ่าวบอยซอยถี่ทางยูทูบและอ้ายบอยเด้อทางเพจเฟซบุ๊ก แล้วเฮามาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่น คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ